สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
MAYDAY STORY นะครับ
ย่าหน่อยทำเกษตรด้วยนะคะ
<laughs> วันนี้นะครับหลังจากที่ พักผ่อนมา
พักผ่อนมาหลายวันเนาะ
หลายวันเลย วันนี้ก็
วันนี้ก็จะเริ่มกิจกรรม
กิจกรรมต่อ
<laughs> กิจกรรมต่อเนาะ
วันนี้เรามาทำอะไรแม่
วันนี้จะมาทำพื้นที่ พื้นที่อะไรนะ
พื้นที่ วางผังเพื่อที่จะทำ หอพระพุทธเมตตา นะครับ
วางฐาน
ว่า ชี้ตำแหน่
ชี้ตำแหน่ง
งให้พี่ทุย
ให้พี่ทุยช่างทุย
ทำ
ทำ
หอพระพุทธเมตตานะครับผมหอพระพุทธเมตตา FC ก็ได้ตำแหน่งแล้วเมื่อกี้
ได้ตำแหน่งแล้ว
ก็
เป็นที่ตกผนึก
ตกผลึกเรียบร้อย
<laughs> ตกผลึกเรียบร้อย
<laughs> ว่าจะยังไง
ก็จะได้มาพัฒนาเนาะ
ครับเพราะ
ต่อไปก็จะได้มาพัฒนาทุกวัน
เราอัญเชิญองค์ปู่มานะครับผม
มาประทับ
เราไม่ใช่องค์ปู่เราอัญเชิญพระพุทธเมตตา
พระพุทธเมตตาขออภัยพูดผิดนะคะ FC
มา แล้วก็ เราก็ได้คุยกับ FC ว่าเดี๋ยวจะทำตรงนี้ วันนี้ ว่าง
เป็นวันเริ่มต้น
เลิกดีเลิกสะดวก
เลิกดีเลิกสะดวก
ก็ได้มา เริ่มนะแม่เนาะ
เริ่ม
ก็ดูทิศแล้ว
วางแผน
ดูทิศแล้ว FC
ดูทิศแล้ว
ดูทิศดูทางแล้ว แล้วก็ดูตำแหน่ง
ดูตำแหน่งหันหน้าไปทิศอะไรนะ
ว่าจะยังไง หันไปทางทิศตะวันออกกับทิศเหนือ ก็คือเน้นทางทิศตะวันออกใน FC แต่พอดีว่า ทางที่หันมาเนี่ยอยู่ทางทิศออกกับเหนือพอดี ก็โชคดี ก็หาตำแหน่งได้ง่ายนะฮะ
หาตำแหน่งง่าย
หาตำแหน่งได้ง่าย
หาตามเข็มทิศ
เอาเข็มทิศมาเปิดเลยนะฮะ
เอาเข็มทิศมาเปิดเลย
พูดลมแรงมาก FC
ลมแรงมากทุ่งนานี่อากาศก็เย็นเย็นนะคะ FC
ฮะเนี่ย ข้าวก็เกี่ยวแล้ว
ทางก็เกี่ยวแล้วอีกต่อไปก็จะ ลง
เสาไฟ
เสาไฟ
ครับ
ไฟมีแล้วแต่ว่าขาดหลัก
เป็น
เสา
ตอนนี้เป็นเสาไม้อยู่
ต่อไปจะพัฒนาเป็นเสาปูน
ครับเสาปูนแบบที่ผมซื้อที่จำปาดง
ประมาณกี่ต้นเนาะฮะประมาณ
รู้สึกว่าจะ5 ต้นนะแม่
5 ต้นมาถึงที่พื้นที่คุณเหน่งจะพัฒนา
5 ต้น ครับเพราะว่ามัน1 ต้นมันได้40 เมตร
40 เมตร
5 ต้นก็200 เมตร ประมาณนี้นะฮะก็จะถึงตรงที่นาพอดีแล้วก็ส่วนที่เหลือก็ค่อยลาก
ค่อยว่าไป
ค่อยว่ากันไป
พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็จะถ่ายให้ FC ลง ให้ FC ดูไปเรื่อย
ไม่ได้พูดนาน
ๆ ไม่ได้พูดนาน ตะกุดตะกุดเนี่ย
ตะกุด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 อะไรแม่ ตะกุตะกะ
ไม่ใช่ของขลังเนี่ยตะกุตะกะ
ตะกุตะกะ
ตะกุตะกุดนี่ของขลังเนาะ
อันนี้ของขลัง
ตะกรุตะกะหน่อย
วันนี้พี่ทุยก็ขนย้ายบ้านเลยนะ FC ย้ายบ้านจาก
ย้ายบ้านมาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ลมแรง
ลมแรงมาก
ลมแรงมาก
แล้วก็บรรยากาศ
เนี่ย FC
ให้ FC ดูเรื่อยๆนะคะ FC
ถ้าพูดกันอีกแง่หนึ่งก็เหมือนว่าพื้นที่ท่านรับรู้แล้ว พื้นที่ตรงนี้เป็นที่
นี่เป็นพื้นที่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเรา
ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ ครับ
เอา พูดแล้วขนคิงลุก <laughs> ตรงนี้เป็นสถานที่ปู่ย่าตายายของย่าหน่อย
ชิงลุกเลย ทวดเลยเนาะ
ทวดหรือทวดของทวดเลยล่ะ ก็จะได้มาประทับที่นี่ มานาก็จะเหมือนได้มาวัดก็จะได้มากราบไหว้
<laughs>
<laughs> ประมาณนี้เพราะว่าปกติก็มาทุกวันอยู่แล้ว
ครับ
ก็จะได้ มา ปฏิบัติผัดถักแล้วก็ดูแล
ทำศาลาแบบ
ให้เหมาะสม
ให้เหมาะสม
ก็จะ
ลักษณะศาลาก็เหมือนกับ
นาคาบุรี
นาคาบุรีตรงซุ้มด้านหน้าที่ทางเข้าจะเป็น 2-3 ชั้น จะเป็นซุ้ม3ชั้น
ตอนนี้ก็ต้องทำฐานพระก่อนโอกาสหน้าก็ทำซุ้มทั้งหน้าอีก
ครับ
ทางเข้า ก็จะเป็น
ใช่
ชั้นๆไปแต่ก็อยู่กับปัจจัยนะคะ FC
<laughs>
<laughs> ค่อยเป็นค่อยไปขั้นแรกก็เอา
ฮะ
พระพุทธเมตตาท่านประทับไปก่อน
อืม
เนาะ
ครับ
ให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยว่าใหม่
ครับ จะอยู่ตรงทางนู้นนะ
แล้วก็ ดีใจแล้วได้มาถึงที่เหมาะสม
ครับ
แล้วก็ จะได้ดูแล รักษาแล้วก็ กราบไหว้ตามวันสำคัญ เพราะว่าเรามาทุกวันอยู่แล้ว
อือฮึ
เหมือนกับบ้านหลังหนึ่ง ที่นาเนี่ยเพราะว่าที่นี่ที่เป็นที่นาคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณทวด สะสมให้ลูกหลาน ได้ดูแล
พูดถึงบรรพบุรุษนี่ ล้มก็มาเลยนะ FC
ต้นไผ่นี่รู้ไหมนี่ตั้งแต่สมัยไหนนะ
ตั้งแต่สมัยไหนฮะ
สมัยปู่โอ้ยคุณตา
คุณตาของแม่
คุณตาของแม่ตาทวด
ตาทวดอีก
ไอ้ไม่พ่อของแม่
อ๋อ
พ่อของแม่เนี่ยแกเป็นนายฮ้อยนะ
ครับ
นาทุ่งนี้เป็นนาเถียงใหญ่
อ๋อที่แม่เคยเล่า
นาเถียงใหญ่เถียงนี่จะใหญ่ขนาดไอ้บ้านเรือนไทยนี่แหละนี่บ้านเรือนไทยเลย
อ๋อ ที่แม่บอกว่าจะมีนายฮ้อยมาพักตรงนี้
มาพักตรงนี้แล้วก็มาเลี้ยงควายแล้วก็นอนเมียบขายควายอยู่นี่
โอ้
ไอ้นายฮ้อยนี่มาเป็น20-30นะ นายฮ้อยแต่ละคนก็จะมีวัวมีควายคนละ10ตัว15ตัว เอามาเลี้ยง
ก็จะเป็นร้อยร้อยร้อยตัวเลยอยู่ตรงนี้
เป็นตรงร้อยตัวเต็มนี่ไม่ ทั้งควายดำควายด่างควายดอน เต็มทุ่งนาเลยนี่เหมือนตลาดควายเลย สมัยแม่เป็นเด็กเอาข้าวมาส่ง
ครับ
ก็เคยเล่าให้ FC ฟังแม่ยังจำไม่ลืม
ลมแรงมาก
แต่เป็นมันเป็นกิจกรรมครอบครัวของ คุณตา
ครับ
คุณตาน่ะแกเป็นคน มีบารมีหน่อยหนึ่ง แบบว่าก็มีกว่าเพื่อนแน่หน่อยหนึ่งนั่นแหละไม่ถึงกับ เป็น อิทธิพลหรอกแค่
เขาเรียกว่าคนมีคนรู้จักเยอะ
มีคนรู้จักเยอะแกเป็นคนค้าขายเนี่ยนะ
ก็เลยไปรู้จักที่นู่นที่นี่
เวลาแกไปซื้อควายเขมราชแกก็มีเพื่อนมีสหายอยู่โน่น
ครับ
แต่พอเวลาขายวัวขายควายเขาก็จะมาขายที่นี่
ก่อนเนาะเนี่ย ว่าจะประดิษฐานท่านไว้ตรงไหน
นี่ตรงนี้แหละ คิดว่าเหมาะสมที่สุดแล้วนะ
เดี๋ยวจะพามาดูนะ FC อันนี้ก็คือ ดูระยะล่น เรียบร้อยนะ FC เพราะว่าเวลาที่เราทำ มันก็ต้องดูระยะล่นด้วย
นี่
ตามข้อมูลนะฮะก็เลยล่นเข้ามาจากคลองเยอะนะฮะ FC ก็จะอยู่ประมาณนี้ เอาติดคลองไม่ได้นะ FC เพราะว่ามันต้องดูระยะล่นด้วยก็อยู่ตรงนี้นะ FC
ตรงนั้น ที่จริงก็โฉนดก็อยู่ตรงนั้นแต่ว่าเราต้องเว้นระยะเพราะว่า
เว้นระยะ ก็จะเว้นระยะไว้เยอะเยอะมากเลย ก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้นะ FC เป็นช่วงนี้ ตรงนี้ก็จะเว้นจาก
เป็นเสาไฟ
จากตรงนี้ด้วย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเสาไฟนะฮะเสาไฟเวลาเสาไฟพาดเนี่ยพัก หอพักก็จะอยู่ด้านหน้า แล้วก็เสาไฟก็อยู่ด้านหลัง ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้ หันไปทางนู้นก็จะเป็นทิศเหนือนะ FC ทิศเหนือจะอยู่ทางนี้ อันนี้ทิศตะวันออก นี่ฮะ อ๋อไม่ใช่สิ FC ทิศตะวันออกอยู่ฝั่งนี้นะฮะแล้วก็ทิศเหนืออยู่ฝั่งนี้ก็เลยหันหน้าไปตรงกลางนี่เลย ตรงแนวกลางนี่นะฮะ โอเค
โอเคดีใจมาก
<laughs>
พระพุทธเมตตามาอยู่ใกล้แล้วจะได้กราบไหว้ วันสำคัญแล้วก็เวลาเรา มา
ถือว่าเป็นพระประจำ
ประจำครอบครัว
บ้านเนาะ ประจำครอบครัวของเรา
เหมือนก็พระอยู่ในหิ้งในอะไรนี่แหละแต่ว่าเราไม่เอา ไว้หิ้งเราเอามาไว้ตรงนี้เพื่อจะได้กราบไหว้วันสำคัญวันอะไร
แล้วเป็นพระประจำวันเกิดของน้องมังกรกับน้องมิเกลด้วย
นั่นแหละนั่นแหละ
เพราะเกิดวันเสาร์ แล้วก็ปีนี้ก็ปีมังกรปีนาค ปีหน้าก็พระนาคปรกด้วย
มันก็ เกี่ยวเนื่องกันเนาะ
เปียกแปลกมากเลย FC
เนื่องกัน
มันก็เกี่ยวเนื่องกันหมดเลยนะ FC แปลกมากเลย
หลานก็เกิดวันเสาร์เขาวันพระพุทธเมตตาก็วันเสาร์
ครับ แล้วก็ มาจาก
กะจะให้ไปเกิดวันที่4แต่ก็ดันมาเกิดวันเสาร์
เราหมอนัดไว้แล้วใน
<laughs>
FC หมอเล็งไว้แล้ว ว่า 4
เหลืออีก 2 วันก็จะถึงแล้ว
4 5 6 7หมอให้เลือก4วันนี้ที่หมอสะดวกแต่หมอบอกว่าถ้าเกิดก่อนก็ตามนั้นแต่ว่าถ้าวันที่4
<laughs>
5 6 7เนี่ยคือ เหมือนกับว่าเป็นกำหนดคลอดตามทางการแพทย์ แต่ทีนี้เนี่ยน้องเขาก็มาเลือก
ก็เป็นที่มาของ
ที่มา
พระพุทธเมตตาแล้วก็วันเกิดหลานด้วยเนาะ
ครับ
วันสำคัญด้วยจะได้จดจำง่ายเนาะ
อืม
จำง่าย
โอเค
แค่นี้นะคะ FC
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว พอคุยกับพี่ทุยเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะสั่งเสาใน FC สั่งเสามาลง
เสามีอยู่แล้ว
ด้านหน้านี่นะฮะเสา
โอ้เสานะ
เสาไฟแม่
เสา ต้องไปดูระยะแดนก่อนว่าจะ แดน
ปักตรงไหนใช่ไหม
มันปักมันมาถึงไหนแล้วก็จะได้ปักถูก
อืม
ให้มันได้ระยะตรงนี้นะ
ระยะสะพานพอดีใช่ไหม
สะพานจะมาตั้งตรงสะพานนี่พอดี นี่
แล้วก็จะเป็นไฟแสงสว่างมาด้วย
ก็จะเป็นไฟแสงสว่างแล้วก็ อนาคตเขาก็จะเทคอนกรีตด้วยนะเทศบาล
อืมโอ้
เทศบาลจะมาเทคอนกรีตให้ด้วยนะ
ครับ
อนาคต
โอ้ โอเคนะครับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา วันนี้ลูกมาขออนุญาต
วันนี้ก็ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเนาะเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้า ไร่เจ้านาบรรพบุรุษของเราแต่เก่าดั้งเดิม ให้ อโหสิให้ลูกให้หลาน ได้มาพัฒนา แล้วก็อย่าตื่นอย่าท่วง
อืม
อย่าสู้น
ครับ
<laughs> ให้ดูแลลูกหลาน บรรลุเป้าหมายโดย ปลอดภัย
เหน่งว่าท่านรับรู้แล้วแหละ กอไผ่นี้เป็นกอไผ่ที่ตอนเด็กๆผมนอนแล้วก็จะ
ตั้งแต่ปู่ทวดนะ
เนี่ย FC ตั้งแต่รุ่นปู่ทวดนะฮะ
แต่ก่อนมันจะเต็มนี่แหละแต่ยังเก็บอนุรักษ์ไว้ไม่ทำลายหมดเอาไว้ก่อนหนึ่ง
ท่านน่าจะรับรู้แล้วนะครับตอนนี้
ตรงนี้